หลูกำลังจะกินขนมปังร้านนี้จ้าร้านเดิมอันนี้เป็นแคนเบอรี่ชีสแคนเบอรี่ซึ่งเป็นอันที่โปรดที่สุดชอบที่สุดของร้านนี้เลยตอนนี้กำลังอบอยู่หั่นเป็นแว่นๆกินหมดไปแล้วหนึ่งห่อแล้วนี้เหลืออีกครึ่งหนึ่งคือกินเปล่าๆก็อร่อย แต่ว่าถ้าเอาไปอบมันจะได้ร้อนๆกรอบนิดนึง ชีสแคนเบอรี่เด็ดดวงมาก หอมหอม หวานหวานมันๆ ละมุนกลมกล่อมมาก ไอ้ทำไมไม่อ่ะ วันที่มาวันแรกนี่คือแบบกินหมดห่อหนึ่งเลยอ่ะ อันนี้ก็คือเมื่อวานกินครึ่งหนึ่ง วันนี้กินครึ่งหนึ่ง ทำไมเกรียมเลยอ่ะปกติมันไม่เกรียมขนาดนี้นะ งง ไฟร้อนอ่ะ นี่ เอาไปปิ้งหน่อยหนึ่งคืออร่อยมาก โปรดปรานมาก คือ ลูกเพจก็ชอบทุกคนอ่ะไปซื้อตามกันก็กรี๊ดกร๊าดกันสุดฤทธิ์ว่าอร่อยมาก แต่เกรียมหน่อย ไม่ชอบไหมมาก ชีสแบบ เยิ้มๆร้านนี้ขนมปังอร่อยเกือบทุกอย่างเลยนะคะแต่ว่า ตัวนี้คือเบอร์หนึ่งในใจ คือดีมาก แต่เอาไปอบวันแรกกินแบบ นุ่มๆแบบยังอยู่ในแบบอันนี้อยู่ในตู้เย็นก็เลยเอามาอบ อร่อยทั้งสองแบบเลย ขนมปังเขาจะสลับไปเป็นอาทิตย์อาทิตย์นี้จะเป็นอย่างหนึ่งอาทิตย์หน้าจะเป็นอย่างหนึ่งอาทิตย์เนี่ยเป็นชีสแคนเบอรี่ ไม่รู้ว่า อาทิตย์หน้าจะเป็นอะไรเพราะบางทีทำชีสแคนเบอรี่อาจจะต้องทำสองรอบเพราะว่าเป็นตัวฮอตขายดีอาจจะต้องทำอีกหนึ่งรอบ ไม่อยากเอาเยอะเดี๋ยวไม่ เงาอู้ละละอะไรนี่ ดูชีสดิแล้วคือมันเข้ากันมากอ่ะเว้ยดีมาก อร่อยมาก อันนี้คือเยอะมากอ่ะ love เคยแนะนำไปบ่อยแล้วนะแต่อันนี้พอดีว่าวันนี้ไม่ได้ไลฟ์ก็เลยแบบมาอัดวิดีโอ อร่อยไปแล้วกับร้านขนมปัง Baking Cottage ร้านโปรดเดี๋ยวให้ช่องทางไว้เผื่อไปฟัง